วันนี้จะได้อะไรเนาะ แจ็คกี้ วันนี้พี่โซเฟียจะได้อะไรคะ เปิดตรงนี้เลย ฉีกตรงนี้เลยก็ได้ อะไรคะ
Det var den perfekte fredag.
เอีย เอีย มีอะไรอีกไหมคะ ไม่มี วันนี้น้องโซเฟียได้ขนมนะคะ ได้ขนม อันนี้น้องโซเฟียชอบมาก พอดีเลยวันศุกร์น้องได้กินอันนี้ ทำยังไงคะลูก ทีนี้ก็ของน้องแจ็คกี้นะครับ ไป วันนี้อากาศ ติดลบ เช้านี้อากาศติดลบ สิบสาม องศานะคะ อากาศข้างนอก ผู้คนขาจะจะให้ดูวันนี้ เป็นวันสุดท้ายที่จะได้นั่งโซฟา อันนี้นะคะ เพราะว่า โซฟานี้ คือมันเก่าแล้วนะคะ แล้วตรงนี้มันก็แบบว่านิ่ม เราก็เลย ตัดสินใจขายถูกๆมือสอง แล้วก็จอยก็ไปซื้อโซฟามือสอง ซื้อแล้วนะคะ ซื้อเรียบร้อย แต่ว่ารอเจ้าของคนใหม่มาเอาอันนี้ไปก่อน เราถึงจะมีที่ที่จะวางของเรานะคะ เดี๋ยวก็มาคอยดูว่ามือสองของจอยเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าบ้านจอยมีหมาเนาะ แล้ว ขนหมามันก็จะร่วงทุกวันเนาะ อันนี้มันเป็นโซฟาผ้านะคะ ไหนแจ็คกี้ได้อันไหน วันนี้ได้ วันนี้ได้เยอะเชียวสองอันเหรอคะ กินใหญ่เลย กินใหญ่เลย คือวันนี้พี่แฟรงก์ก็ หยุดงาน นอกวันวันศุกร์พี่แฟรงค์ไม่ได้ไปทำงาน เดี๋ยวกลับมาจอยกลับมาวัน วันนี้ไปทำงานกลับมาก็จะได้นั่งโซฟาใหม่แล้วนะคะ น้องโซเฟียก็จะไปโรงเรียน หนูต้มกาแฟให้แม่หน่อยได้ไหมคะ อันนี้ไม่เอาครับ โอเค งั้นเดี๋ยวแม่ไปต้มเอง โอเคนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าคลิปทำงานนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ ยืดเส้นยืดสาย ยืดเส้นยืดสาย